มาเก็บไอ้นี่ค่ะ เขาเอิ้นว่าอย่างน้อหมักเมาหมัก อีหยังวะหมักเมาหมักอีหยังสักอย่างค่ะแม่นหมักเมาเออมันหมักเมาหมักเปรี้ยวๆ
พี่พี่จูนั่นก่อน เอาออกก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายข้างหลังให้
เยอะมากค่ะ
หยุดก่อนหยุด
เยอะมากค่ะ ลูกอะไรจูนก็เลือกไม่ถูกค่ะ อยู่ที่อีสานบ้านเฮาโอ้ดูสิหอย เอาเอาออกไปก่อน ดูค่ะ โอ้ยลากขี้ดินเลยนี่อยู่ในสวนบ้านจูน นี่เก็บเอาไปเลย เยอะ หมักอย่างเนาะลืมซื้อค่ะลืมซื้อพี่น้องค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆค่ะ เนี่ย จำไม่ได้จำไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวนี้นี่ โอ้ยเยอะจริงๆนะเธอ ดูสิเยอะมากเลยคุณน้องจ๋า นี่ โทมัสเป็นคนถ่ายให้ค่ะ เห็นไหมคะกินนี่คิดแต่คิดแต่ อ้ายมาแล้ว นี่ค่ะ ต้นของเขา ดูสิคะเยอะมาก ที่รากดินก็เยอะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ มันเป็นหน้าฝน ไป เราไปกินค่ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บสะเดอสะเดอ นี่ค่ะ
ขาว
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าหมักเมาแม่นบ่จ้ะ
แมน
หมักเมาจ้านี่แหละที่จูนว่าหมักอีหยังน้อนี่อยู่หลังสวนบ้านนี่อยู่บ้านค่ะ เนี่ยโทมัสเพิ่นใส่ข้าวคั่วปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลผงชูรสที่ขาดไม่ได้ใช่ไหมใส่น้ำปลาไหมจ๊ะ ไม่ค่ะ นัวค่ะจ้ะนี่ เดี๋ยวจะชิมให้ดู อืม
ก็จะ